สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาตอบคำถามนะครับในเรื่องของการฝึกภาษานั่นเองนะครับเพราะว่ามีคนถามผมมาเยอะมากนะครับว่าผมฝึกภาษายังไงนะครับอยากเก่งภาษาเหมือนพี่ทำยังไงเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับคืออันดับแรกเลยสิ่งที่ผมเจอบ่อยมากก็คือผมอยากเขียนโปรแกรมผมจะต้องเก่งภาษาไหมนะครับหรือผมอยากเขียนโปรแกรมแต่ผมไม่เก่งภาษาเลยอะไรเงี้ยนะครับเอาจริงๆนะผมจะบอกว่าใครที่จะมาเขียนโปรแกรมนะครับถ้าทุกคนรู้ตัวว่าไม่เก่งทุกคนก็ต้องไปฝึกนะครับคือผมก็เริ่มมาจากงั้นเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการฝึกฝนก่อนแล้วกันนะครับจริงๆมันไม่มีอะไรมากนะนะครับผมอยากให้ทุกคนดูวิดีโอเนี้ยแล้วลองเอาไปทำจริงๆอ่ะเดี๋ยวผลลัพธ์มันก็จะเห็นเองนะครับเพราะว่ามันมันก็ไม่มีอะไรนอกนอกเหนือจากการที่เราฝึกนะครับอันดับแรกเลยนะครับคือเรื่องของการฝึกเนี่ยมันมีฝึกหลายวิธีนะครับแล้วแต่ว่าทุกคนชอบวิธีไหนนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากให้ฝึกเป็นอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการฟังนะครับเพราะว่ามันจำเป็นมากอะการฟังเวลาที่เราจะเรียนรู้อะไรเงี้ยนะครับบางคนชอบเรียนแบบทางวิดีโออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องฟังให้รู้เรื่องใช่ไหมฮะทีเนี้ยการฟังเนี่ยมันก็จะมีแยกไปอีกว่าสำเนียงแต่ละสำเนียงที่เราจะฝึกฟังเนี่ยนะครับมันแบบเป็นสำเนียงแบบไหนนะนะครับส่วนตัวผมก็ฝึกฟังหมดนะไม่ว่าจะเป็นสำเนียงอเมริกันนะครับสำเนียงอินเดียนะครับสำเนียงรัสเซียสำเนียงบริติชอะไรเงี้ยคือมันมันก็จะมีแยกออกไปอีกก็ฝึกฟังไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะค่อยๆแบบว่าเหมือนกับพัฒนา คือทักษะเรื่องของการฟังอ่ะเพราะว่ามันจำเป็นมากเลยก็เหมือนตอนเราเป็นเด็กนะครับก่อนที่เราจะพูดภาษาได้เนี่ยเราก็อูแออูแอใช่แบบพูดไม่ได้แต่เราฟังก่อนอันดับแรกคือเราฟังพอเราฟังได้ปุ๊บเราก็จะเริ่มแบบเริ่มออกเสียงเริ่มพูดอ่ะเรื่องที่สองก็คือเรื่องฝึกการออกเสียงฝึกพูดนะครับอันนี้ก็ใครที่อยากจะแบบพูดเก่งๆนะครับก็เหมือนกันก็คือต้องใช้เวลาในการฝึกฝนฝึกพูดอันนี้มันก็จะมีสำเนียงแยกออกไปอีกบางคนอาจจะชอบสำเนียงอ่าอเมริกันนะครับสำเนียงบริติชอะไรก็ไปเลือกเอาแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบอ่าสำเนียงอเมริกันนะครับเพราะว่ามันฟังดูลื่นดีนะครับหรือบางคนอาจจะไม่ชอบสำเนียงอะไรเลยเอาเป็นสำเนียงเขาเรียกว่าอะไรสำเนียงไทยๆนะครับก็อันนั้นก็แล้วแต่แต่ผมอยากจะให้พูดให้เหมือนเจ้าของภาษาให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่ามันจะดีมากนะครับผมทีนี้เรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ mindset นะนะครับ คือบางคนเนี่ยจะชอบรู้สึกว่าการฝึกภาษามันเป็นเรื่องที่แบบ มันยากมากเลยอะไม่รู้จะแบบว่า ทำยังไงต่อให้พยายามแล้วมันก็ยังแบบไม่ได้อยู่ดีอะไรเงี้ยคือผมจะบอกว่าอันดับแรกเนี่ยทุกคนจะต้องเปลี่ยน mindset ของทุกคนก่อนคือเปลี่ยนความคิดของการเรียนรู้ภาษานะครับคือเราอะพูดภาษาไทยได้แล้วถูกปะดังนั้นเราสามารถที่จะพูดภาษาอื่นได้อะมันก็แค่ฝึกอะนะครับบางคนจะชอบรู้สึกว่ามันยากตลอดเวลาเลยคือถ้าสมองเราคิดอย่างนั้นอะมันก็จะรู้สึกอย่างนั้นตลอดเลยแบบเฮ้ยมันยากจังเลยนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องทำคือเลิกคิดว่ามันยากนะฮะเลิกคิดเลยว่ามันยากเพราะว่าพอเราคิดว่ามันยากปุ๊บเวลาเราจะเริ่มเรียนรู้เราไปเจอคำศัพท์อะไรใหม่ๆหรือว่าอะไรคือแบบมันก็จะหาแต่ข้อแบบยากๆของภาษา แต่ถ้าทุกคนเปลี่ยนความคิดใหม่คือ เอ้ย ผมอยากจะเรียนรู้ อยากจะรู้คำศัพท์ให้ได้มากขึ้น อยากจะเก่งขึ้น ทุกคนก็จะต้องมองมันแบบ คือไม่ว่าจะเจอคำศัพท์อะไรหรือเจออะไรใหม่ๆเงี้ย ก็คือเอาเข้ามาหมดเลย ไม่ต้องสนใจว่า เอ้ย มันจะเป็นศัพท์ อ่า เป็นคำยาวหรืออะไรแบบไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ คือเรียนรู้ไปเลยอะเพราะว่ามัน มัน มัน มันดีหมดอะนะครับ มัน มันไม่จำเป็นต้องแบบว่า เอ้ย คำนี้มันยาก เรา เราไม่จำแล้วอะไร คือแบบเอาให้หมดเลยนะฮะ อันนี้คือคำแนะนำของผมที่ผมฝึกนะ นะครับ เพราะว่าในการเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ย มันจะต้องเจอคำศัพท์ที่มันเป็นศัพท์เฉพาะทาง แล้วแบบว่าบางทีไม่รู้จะแปลเป็นไทยยังไง คือผมเป็นนะ คือพอศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วมันไปเจอคำศัพท์ บางทีมัน มันแปลเป็นไทยยากนะครับ แต่ว่าถ้าพูดเป็นศัพท์นั้นอะ คือโปรแกรมเมอร์มันจะเข้าใจกันอะ เออ นะครับ ผมก็เนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมพยายามฝึกฝนอยู่ว่าเวลาไปเจอคำศัพท์อะไรยากๆ คำศัพท์ใหม่ๆอะไรเงี้ย เราก็พยายามคิดหรือว่าหาวิธีการเปรียบเทียบคำว่ามันใกล้เคียงกับคำในภาษาไทยเนี่ยคำไหนมากที่สุดนั่นเองนะครับ คือเนี่ยแหละ คือมัน มันเป็นการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอแล้วต่อเนื่องนะครับ ทุกวันทุกคนจะต้องฟังนะฮะ ทุกวันจะต้องฝึกแบบฝึกอ่านฝึกพูดนะฮะฝึกทำความเข้าใจกับประโยคนะครับ ผมเนี่ยจะบอกว่าทุกวันนี้นะครับ ภาษาอังกฤษมันอยู่กับชีวิตผมเนี่ยตลอดเวลาต่อให้ผมไม่ได้อยู่อเมริกาหรือว่าไม่ได้ไปต่างประเทศนะ แต่ผมก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจมาได้ เพราะว่า YouTube ครับมี Google หรืออะไรก็ได้ คือมันมันแล้วแต่เราอะคือมันอยู่ที่เราเลยว่าเราจะพยายามที่จะอยากเรียนรู้มันหรือเปล่า คือเอาง่ายๆนะ ถ้าคนเรามันอยากจะเรียนรู้นะครับ มันก็จะขวนขวายของมันเองอะผมอยากให้ทุกคนนะครับอ่าคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นภาษาที่สำคัญแล้วก็อย่าไปคิดว่ามันยากนะครับ เพราะว่ายังไงเราจะต้องเจออยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะไม่ได้ทำงานโปรแกรมเมอร์จะไปทำอย่างนู้นอย่างนี้คือผมว่าเรียนรู้ไว้เถอะนะครับ มันมันมันไม่ได้เรื่องเสียหายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเสียเวลาด้วย คืออย่าไปคิดอย่างนั้นอะใครที่อยากเก่งผมเชื่อว่าถ้าฟังคลิปนี้จบผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะรู้ตัวแล้วว่าควรไปทำอะไรต่อนะครับ แล้วก็นั่นแหละนะครับ อย่าลืมว่ามันใช้เวลาในการฝึกฝน อย่าเพิ่งไปท้อ อย่าเพิ่งไปแบบว่า เอ้ยฝึกมาสามเดือนก็ยังไม่เข้าใจ คือผมจะบอกผมก็ใช้เวลาเป็นปีนะ ย้อนกลับไปตอนเราเป็นเด็กก็ได้ กว่าเราจะเข้าใจ กว่าเราจะพูดได้ มันใช้เวลาปะอย่าลืมว่ามันใช้เวลานะครับ และอีกเรื่องนึงที่คนถามผมมาเยอะมากคือแบบมันใช้เวลาเท่าไหร่ถึงเราจะเข้าใจอะไรเงี้ย อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ บางคนแบบบางทีฝึกแค่ชั่วโมงหนึ่งมันก็อาจจะใช้เวลานานกว่าคนที่แบบฝึกวันหนึ่งแบบทั้งวันอะไรเงี้ย แล้วก็ทุกวันด้วย ไอ้คนที่ฝึกแบบนั้นก็แน่นอนเขาจะรู้เรื่องกว่าอยู่แล้วนะครับ เอาง่ายๆว่าอยากให้ทุกคนฝึกไปเรื่อยๆอ่ะ พอทุกคนฝึกมันมากพอทุกคนจะจะรู้ตัวเลยว่าเราเนี่ยเข้าใจมันนะครับ ไม่ว่าเราจะฟังหรืออ่านหรืออะไรเงี้ย มันมันจะเริ่มแบบซึมอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าเหมือนเหมือนเราเหมือนเราพูดภาษาไทยเนี่ย คือเข้าใจกันแบบนี้เลยนะครับ ก็เนี่ยลองไปดูนะ ผมอยากจะให้คำแนะนำประมาณนี้นะ ก็คือ ฝึกทุกวันนะครับ แล้วก็อย่าแบบว่าอย่าต่อต้านมัน พยายามเห็นคำศัพท์อะไรใหม่ๆมา ก็อย่าไปคิดว่าโหศัพท์นี้มันมันยากนะครับ เราจำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยคือพยายามฝึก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 อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับ ยังไงก็คิดว่าวิดีโอนี้ครับจะเป็นอ่ากำลังใจให้ทุกคนนะครับ อยากให้ไปฝึก เพราะว่าใครที่จะเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยมันยังไงมันต้องเจอแล้วก็เราเราควรที่จะรู้นะครับ เพราะมันจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นส่วนช่วยในการทำงานของเรามากๆเลย เวลาที่เราแบบอยากจะศึกษาเรื่องใหม่ๆ หรือเจอ error ติดบั๊กอะไรเงี้ย เพราะว่ามันคือมันสำคัญจริงๆอะนะครับ ก็ตามนี้นะฮะสำหรับวิดีโอนี้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับที่กำลังอยากจะฝึกภาษานะครับ ก็ตามนั้นเลยตามคำแนะนำในวิดีโอนี้ครับ อยากให้ฝึกจริงๆนะครับ โอเคครับทุกคนหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ